คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม เชิญเรื่องจากเมล
คือที่ดึงเรื่องนี้มาเพราะว่าคนส่วนใหญ่ชอบในเรื่องถนนไงแล้วหนูว่าเรื่องถนนอันนี้มันก็น่ารักดีค่ะ
มันฮะ คุณใช้คำว่าน่ารัก
ชื่อ
เป็นเรื่องใกล้ตัว
คือชื่อของคนในนี้ว่าน่ารักดี
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องถนน
ก็เดี๋ยวพี่ต้องฟังก่อน
หมายถึงว่าชื่อคนเล่าน่ารัก
ชื่อของคนที่เจอเรื่องนี้มาน่ารักดี
ก็คือชื่อคนเล่าเนี่ย
ไม่ใช่คนเล่า
อ่า
งง
ก็เขามาเล่าไหมล่ะ
เดี๋ยวพี่ฟังก่อนโอเคไหม
อะไรของมันวะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องจากคุณสุวิทย์นะคะชื่อเรื่องว่าชายคนนั้น เขาบอกว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ12ปีที่แล้วคือประมาณช่วงต้นปี53มันเป็นเรื่องของแฟนเขาที่ชื่อแมว เรื่องนี้มันมีอยู่ว่าคือตอนที่คุณแมวเรียนอยู่ม.5 ค่ะวันนั้นเป็นวันเกิดของเพื่อนคุณแมวชื่อคุณตาล คุณตาลเขาเป็นลูกผอ.โรงเรียนแล้วก็วันนั้นเนี่ยพอดีว่ามันเป็นวันเกิดของคุณตาลเนี่ยแหละเขาก็เลยชวนคุณแมวแล้วก็เพื่อนอีก2คนชื่อคุณตู่แล้วก็คุณเบลไปฉลองวันเกิดที่ร้านหมูกระทะค่ะ พอประมาณ 5 โมงเย็นเนี่ยคุณตาลคุณเบลคุณตู่เขาก็ขับรถมารับคุณแมวต้องขออธิบายก่อนว่าจากตัวอำเภอไปที่บ้านอ่ะมันระยะห่างประมาณ9กิโลซึ่งสองข้างทางอ่ะเขาบอกว่าที่อำเภอเนี้ยมันจะประกอบไปด้วยทุ่งนาแล้วก็ป่าที่มีโค้งเยอะแล้วก็เปลี่ยวมากๆด้วยค่ะ วันนั้นเนี่ยทุกคนเขาสังสรรค์กันจนเวลามัน ดึกอ่ะถึงประมาณ 4 ทุ่มต่างจังหวัดมันก็ดึกแล้วอะค่ะเพื่อนๆทุกคนเขาก็ตัดสินใจว่าเดี๋ยวขับรถมาส่งแมวก่อนนะซึ่งเส้นทางนั้นอ่ะเวลากลางคืนกับกลางวันอ่ะมันต่างกันลิบลับเลย ระหว่างทางอ่ะเขาก็มีการพูดแซวกันหยอกล้อประมาณว่าเฮ้ยระวังโค้งนั้นนะระวังโค้งนี้ ขับกันมาเรื่อยๆจนส่งคุณแมวถึงบ้านปั๊บค่ะเขาก็บอกลาแล้วก็พากันเดินทางกลับซึ่งมันก็ 5 ทุ่มแล้วอ่ะพี่ พอคุณเบลคุณตู่คุณตาลเขาขับออกจากบ้านของคุณแมวมาได้ประมาณ1 โล ซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงทางโค้ง ในขณะที่แสงไฟหน้ารถมันสาดไปข้างหน้าค่ะเพื่อนๆทั้งสามเขามองเห็นว่ามันมีชายปริศนาคนหนึ่ง กำลังนั่งยองๆกางมือสองข้างอ่ะพี่แกว่งแขวนไปมา
กางมือ
ใช่
กางมือ
กางมือ แล้วก็แกว่งแขนไปมา แลบลิ้นด้วย ทำหน้าทะเลนใส่
ครับ
ท่ามกลางไฟรถที่ส่องไปอะค่ะชายคนนั้นอะ แปลกมากไม่มีเงาสะท้อนลงมาที่พื้น คุณตาลเขาเห็นเขาก็เลยชะลอรถแล้วก็บีบแตรใส่ แต่ชายคนนั้นเขาไม่หลบรถเลยพี่ บีบครั้งหนึ่งก็แล้วครั้งที่สองก็แล้วครั้งที่สามก็แล้วเขาก็ยังไม่ยอมหลบค่ะ คุณตาลก็เลยตัดสินใจเบี่ยงซ้ายแล้วกันเพื่อจะหลบผู้ชายคนนั้น แต่ถนนน่ะมันเป็นทางที่จะเข้าหมู่บ้านซึ่งมันจะเล็กๆอะค่ะคุณตาลเขาก็เลยต้องเบี่ยงซ้ายแต่เพราะถนนเส้นนั้นอย่างที่บอกว่ามันเล็กมากและข้างทางก็เป็นคลองน้ำทำให้สุดท้ายมันเบี่ยงไม่พ้นพี่ หน้ารถฝั่งขวาค่ะไปชนผู้ชายคนนั้น
อืม
หลังจากขับเลยไปประมาณ15 เมตรเขาก็เลยหันกลับมาดูว่าผู้ชายคนนั้นเป็นอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
แต่พอหันมาเขาก็ไม่เจอใครตรงนั้นเลยค่ะ
อืม
ทั้งที่ชนไปอ่ะมีเสียงดังดังแบบโครมเบาๆด้วยนะ
อ่า
ทีนี้เนี่ยสามคนเขาก็แบบตกใจมากรีบขับรถออกไปด้วยความเร็วแล้วก็พอส่งเพื่อนอีกสองคนเสร็จอ่ะคุณตาลเขาจะต้องขับกลับบ้านซึ่งทางที่จะต้องขับไปอ่ะมันจะต้องผ่านวัดป่า
อ่า อ่า
คุณตาลเขาบอกว่าเขายังกลัวกับสิ่งที่เจอเมื่อกี้อ่ะเขาก็เลยไม่ค่อยกล้าขับรถกลับคนเดียว
ค่ะ
เขาเลยโทรศัพท์ให้คุณพ่อออกมารับ พอถึงบ้านเขาก็ยังไม่เล่าเรื่องที่เจอให้ใครฟังค่ะ
อืม
จนมาถึงเช้าเขาก็เลยเล่าให้พ่อกับแม่ฟังแล้วก็ไปทำสังฆทานที่วัด
ค่ะ
วันถัดมาคุณตาลมาเรียนก็เลยมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าเขาเจออะไรมาให้กับแมวฟัง
อืม
ซึ่งสาเหตุอ่ะมันไม่มีใครติดใจหรอกว่าผู้ชายคนนั้นมันเป็นใคร
อ่า
เพราะถนนเส้นนั้นมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยแล้วก็คนเสียชีวิตเยอะเขาก็เลยบอกว่ามันไม่แปลกหรอกที่คุณตาลจะโดนผีหลอก
อ่า
อืม
ค่ะ
ค่ะ
น่ารักยังไง
ก็ชื่อเขาน่ารักดีคุณแมวคุณตู่คุณเบลคุณตาลเนี่ยค่ะ
เป็นเรื่องของใคร
เป็นเรื่องของคุณสุวิทย์
เรื่องของคุณสุวิทย์
ใช่
เรื่องของคุณแมว
เรื่องของคุณแมวคุณสุวิทย์มาเล่า หนูพูดว่า เป็นเรื่องของคุณแมวที่คุณสุวิทย์มาเล่าให้ฟัง
เรื่องของ พี่ ว่ามีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารแล้วนะ
<laughs> ก็เรื่องจากคุณสุวิทย์ไง
เนี่ย มันไม่ใช่การสื่อสารแล้วมันแถ ก็ยังงงอยู่ว่าเอ้าน่ารักยังไงอ๋อชื่อคุณแมว
ใช่
นะครับเกี่ยวกับถนน
ใช่ค่ะ
เพราะว่าถนนเนี่ยมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
อืม
ผมก็พยายามบอกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวนะเพราะว่าทุกคนมันก็ต้องหนีไม่พ้นเรื่องถนนหรอก
อืม
อ๋อแต่เรื่องที่เอามาเนี่ยเพราะว่าน่ารักดีเอาเป็นเรื่องของคนที่เล่าน่ารักดีไม่ใช่พี่ลองฟังดู เรื่องคุณสุวิทย์
เรื่องคุณสุวิทย์ไงเขาเล่าเรื่องแฟนเขาที่ชื่อแมวไง โอเคโอเค
ตกลงเป็นเรื่องของใคร
เป็นเรื่องของคุณแมว
แบงค์นะดูเจ๊งนะไม่ไหวแล้วนะ นับวันนะมันยิ่งแบบด้วยอายุอานามไงอายุอานามแบงค์ เพราะ
กางแขนอย่างนี้ไม่ได้เหรอ กางแขนนี้เหรอ
มันไม่ใช่กางแขนอันนี้เขาเรียก ขอโทษนะคุณผู้ชม พี่น้องคุยกัน บ้านมึงเรียกกางแขนอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ใช่เหรอนี่ก็กาง
กางแขนคืออย่างนี้
แล้วอย่างนี้เรียกว่าอะไร
อันนี้เขาเรียกเอาแขนไปข้างหน้า
โอเค
ยื่นแขน
โอเคโอเค
กางแขนในกางแขนต้องอย่างนี้
โอเค
ถามไปถามเด็กป.2 ก็ได้ว่า
อืม
หนูกางแขนทำยังไงลูก
แต่อันเนี้ยหนูไม่เข้าใจจริงหนูนึกว่าอย่างนี้เพราะว่ามันแบบแลบลิ้นไงไม่รู้หนูคิดว่ามันเป็นแบบนี้จริง
หนูลองไปถามเด็กป.2 ดูก่อน
ๆได้ค่ะ
หรือป.1 ก็ได้ว่าหนูลองกางแขนให้ป้าดูหน่อยซิว่าหนูกางแขนแบบไหน ถ้าหนูกางแขนแบบเนี้ย โอเค ลุงผิด แต่ถ้าหนูกางแขนแบบเนี้ยกลับไปเรียนป.1 ใหม่
โอเค
หมดยังเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
เรื่องเดียวเหรอโอ้พีคจริงๆพีคตรงไอ้กางแขนเนี่ย
อืม
กางแขนแล้วก็แลบลิ้น
อืมใช่ทำ
ละแลละแลละแล โถ นะฮะนั่นคือเรื่องจากเมลที่ คุณผู้ชมผู้ฟัง อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าเรื่องสดก็อย่างนี้แหละฮะส่งมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใคร ใครเล่ามาและเอ๊ะไปได้ยินได้ฟังมาแล้วก็เอามาพิมพ์เอามาต่อ มาเล่าให้กับพวกเราฟังกัน ทั้งเจ๊หวีแล้วก็น้องแบงค์นะครับสลับสับเปลี่ยนกันคนละ1วันวันเสาร์เนี่ยเป็นหน้าที่ของเจ๊หวีไอเนี่ยสายมึนสายกงกง สายมั่ว ส่วนน้องแบงค์นี่ไอนี่สายแบบ ตื้อๆตื้อๆหน่อย จะงงๆหน่อย
เออวันนี้พวกเราอารมณ์ดี
กินอะไรกันมาวะ เฮ้ยกินอะไรกันนะ
กินกัญชงโลตัสมา
กินโลตัสน้องไก่มา
ใช่
เอ้ยนี่ เอ้านั่นคือทั้งหมดนะอย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกก็ใช้วิธีการแบบนี้แหละส่งมาที่อีเมลของรายการที่ theghostradiothailand@gmail.com หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android